สูตรหลวงตาเต็มที่สบายๆแต่อย่าเกินสถานะ เราเป็นฆราวาสผู้ครองเรือนอย่าเคร่งเกินข้าวกินสี่เวลาก็กินกินเถอะ แต่นั่งภาวนาศีลศีลนี่ก็พยายามพยายามที่จะรักษา ทานกันถูกภาวนานี่อย่าเว้นแต่เต็มที่มันปวดแข้งปวดขาเนี่ยทนหน่อยขันติแต่มันทนไม่ไหวก็หล่น ออก อย่างนั้น เต็มที่พระองค์พระสามองค์มาคุยกับหลวงตาหลวงตาอยู่วัดหลวงตามหาบัว มาคุยด้วยไม่รู้จักนะเป็นพลัน คุยไปคุยมาพูดยังไม่โยมนี่แหละแต่มันไม่ไม่ได้ดูลักษณะโยม หลวงตา ผมค่อยๆปฏิบัติไป พอพูดนั้นขัดใจอ่ะขัดใจธรรมะในกิเลสมันพูดค่อยๆนะค่อยๆนะกิเลสมันกลัวตายมั้ง ผมค่อยๆปฏิบัติไปหลวงตาธรรมะขึ้นเนี่ยมันจะเปรี้ยงเลยนะเปรี้ยงเลยขึ้นแรงๆแล้วห้าม ค่อยๆได้หรือ มันต้องเต็มที่แล้วเราชกมวยขึ้นเวทีเนี่ยเขาชกเราเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเราก็แปะแปะแล้วก็หงายท้องสิต้องเต็มที่สิแพ้ชนะว่ากันทีหลังต้องชกเต็มที่ชนะแพ้ไม่ไม่ต้องไปกะเกณฑ์ต้องต้องชกเต็มที่สิพูดไปหน่อยๆแล้วก็ยุบลงพอสักหลายเดือนไปเจอกันอีกแม้วันที่ผมไปหาหลวงตาหลวงตาเทศเทศดีอยู่กันนะเทศให้ผมเราจำไม่ได้แล้ว คือมันขัดขัดจิตขัดธรรมะเนี่ยถ้าว่าค่อยๆหลักง่ายๆนะชกมวยอ่ะลองคิดดู มันเข้าต่อสู้นี่เราปฏิบัตินี่เราสู้กับกิเลสเลย ที่มันเป็นเจ้านายจิตเราเราต่อสู้กันด้วยเอาสติสมาธิปัญญาที่เราฝึกขึ้นมาเนี่ยมาสู้กับมัน ที่ก่อนมันเป็นเจ้านายจิตเราไม่รู้กี่กับกี่กันมาแล้ว ที่จริงธรรมะเนี่ยมันชนะอธรรมอยู่แต่เราไม่ได้เอาธรรมมาสู้ใหม่ๆก็เป๋มั่งเซถลาหลวงตาก็เหมือนกันไม่ใช่จูดไปได้เลยหรอกบางครั้งกิเลสชกกับเซถลาตกเวทียังมีเลยลุกขึ้นสู้ใหม่ ก็เพียรสู้มันไปพอทำเสมอกันดวงตาเห็นธรรมมาเข้าเข้าเริ่มสนุกแล้วกิเลสเข้ามาเกาะจิตปั๊บรู้ปั๊บก็ต่อสู้กันเอาออกอภัยทานในสักโลกเนี่ยก็ต่อสู้ รักษาจิตได้ก็เริ่มมาเข้าเข้าธรรมะชักเก่งแล้วชักเก่งกิเลสชักชักไม่ค่อยขึ้นแล้ว ชักไปไหนมาไหนควักเงินทำได้ไปไหนมาไหนอู้แต่เราประกันไม่จนนะถ้าปฏิบัติถูกต้องนะ นักเข้านักเข้ามันก็ชักธรรมชักเหนือกว่า นักเข้านักเข้านักเข้ากิเลสแอบเลย กิเลสแอบเลยกิเลสแอบนี่จะหลงตัวเองว่าพ้นแล้วเลย เป็นอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์นึงโอ้ยมันสบายเนี่ยกิเลสแอบ เขาเรียกว่ากิเลสแอบคือมันไม่หมดหรอกแต่มันแอบมันซ่อนอ่ะมันชักหนีแล้วอ่ะ ก็ตะเกียกตะกายค้นคว้ามันหามันจะฆ่ามันอ่ะทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องหลับต้องนอนเป็นอย่างนั้นแหละ จนกว่าจะเจอที่มันหนีไปจนกรอบอ่ะ มันก็จนกรอบ พูดอีกหน่อยก็ได้ <laughs> ไม่หิวหรอกเนาะ เคยพูดเดี๋ยวนี้มันจะลืมซะ เออเราดับกิเลสน่ะ กิเลสดับกิเลสน่ะดับไฟกิเลสกิเลสมันเป็นไฟนะราคะอัคคีโทสะอัคคีโมหะอัคคีโลภะอัคคีอัคคีแปลว่าไฟทั้งนั้นเผาจิตเผาใจเราอ่ะ สมมติว่าเราจะดับไฟกิเลสเนี่ยเอาเครื่องยนต์นะอย่าเอาไฟแบบนี้ไฟเครื่องที่ปั่นนะ ปัญญาเราไม่ยังไม่พอแก่กล้าเราก็ ถ้าดับดับไฟที่เราเห็นไฟกลางคืนเนี่ยเราก็ดับดวงเทียนเนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะดับหมดละ พอดับหมดแล้วเนี่ยถามว่าไฟหมดหรือยัง ยังนะมันอยู่ในสาย ถ้าไปจับสายช็อตตายเลยก็ดูใช้ปัญญาดูอีกดูไฟออกอยู่ในสายไปปลดโน่นต่อไดนาโมนู่นพอปลดสายปั๊บในสายมีไฟไหมไม่มีอ่ะจับอีกแล้วไฟหมดหรือยัง ยังนะ ในไดนาโมเอาเครื่องไปปั่นดิเอาเครื่องเอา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 มือไปแหย่ในไดนาโมที่ช็อตตายเลยเอาปลดอีกปลดสายพานปุ๊บในไดนาโมก็ไม่มีไฟอีกแล้วหมดยังไฟยัง มันไปอยู่ตรงหัวเทียนนั่นน่ะ หัวเทียนเครื่องปลดหัวเทียนปุ๊บไฟดับหมดเลย เห็นไหม มันก็ ก็ละเป็นลำดับลำดารู้เป็นลำดับลำดาขึ้นไปเรื่อยเหมือนเราเรียนหนังสือนี่แหละประถมมัธยมปริญญาก็เหมือนกันขอให้จริงอย่างเดียวแล้วถูกด้วยนะ ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์พาสอนเที่ยงคืนค่อนคืน บางคนเขาเรียนนิสัยเก่าปัญญามีแหลมคมเนี่ยจับประเด็นได้ปั๊บไม่ยากเลยก็ปฏิบัติไป มันรู้แผนที่เราจะไปกลัวอะไรแต่ไปให้มันถูก มีบางทีเราก็อาจจะหลงอะไรบ้างก็ถามครูบาอาจารย์ที่รู้ก็มีเยอะแยะไป ถ้าจริงอย่างเดียวใช้อาชีพชีวิตประจำวันที่เราอยู่เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะแล้วแล้ว